ตำหนักจ้าวไป๋ซวน จากที่มองแล้วในบรรดากองกำลังระดับสอง แดนฉีเฉียวถือเป็นศูนย์กลางที่ดีเลย หากว่าแดนฉีชาติของเรายังสามารถดำรงอยู่ได้ ไม่นานคงจะมีระดับเดียวกับแดนฉีเฉียว น่าเสียดายที่ไม่สามารถร่วมพันธมิตรกับตำหนักกระบี่และพรรคเหลยกวงได้ เจ้าพวกนั้นมันโดนล้างบางไปแล้ว นั่นถือเป็นเรื่องดีที่ไม่มีพวกขวางหูขวางตา ตอนนี้มีเพียงแดนฉีชาติของเราที่ยังปลอดภัย แม้ว่าย่านดาราจะไม่มีอีกแล้ว แต่หากยังมีคนก็สามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้ แดนฉีเฉียวตอนนี้ได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงเมื่อหลายปีก่อน และยังตอนนี้ก็ยังมีปัญหาเทือกเขาอี้ซิว เอาโอกาสที่จะฮุบแดนฉีเฉียวมาเป็นของตัวเอง หากว่าเกิดการปะทะมันแน่นอนอยู่แล้วที่ที่เทียนจวิ้นจะขอยืมพลังจากพวกเราให้ช่วยเหลือพวกเขาในการต่อสู้ นายท่านหมายความว่าอย่างไรงั้นหรือขอรับ ผู้อาวุโสเฉิน เจ้าไม่คิดว่ามันดีเหรอที่จะเปลี่ยนแดนฉีเฉียวให้เป็นแดนฉีชาติ เจ้าอยากจะเร่ร่อนต่อไปหรือมีที่พักพิง นายท่านมีความทะเยอทะยานที่ยิ่งใหญ่ ข้าเฉินเทียนเฟยขอชื่นชม เช่นนั้นพวกเราจะต้องวางแผนระยะยาว ครึ่งวันต่อมา ต้องขอขอบคุณพี่จ้าวมาก เทียนจวิ้นสุภาพเกินไป ข้าและแดนฉีชาติต่างหากที่เป็นฝ่ายต้องขอบคุณ หากเสร็จกิจแล้วแดนฉีชาติของข้าจะตอบแทนเจ้าอย่างเหมาะสมอย่างแน่นอน ย่อมได้ ย่อมได้ เป็นไปตามที่นายท่านคาดเดา เขาต้องการขอยืมมือของแดนฉีชาติ น่าสนใจ น่าสนใจ จงคิดวิธีการที่สง่างามและทรงพลัง พวกเขาทราบว่าพวกเราเป็นคนจรจัด และสิ่งที่พวกเราต้องการที่สุดที่คือที่พักในตอนนี้ ตราบใดที่เราสามารถช่วยเหลือพวกเขาแก้ปัญหาเรื่องของเทือกเขาอี้ซิวได้ พวกเขาก็จะสามารถยึดครองตำหนักเฟยเทียนได้ แล้วเราจะทำอย่างไรงั้นหรือขอรับ ตำหนักเฟยเหยียนเป็นยังไงข้าไม่รู้ แต่ข้าถูกชะตากับแดนฉีเฉียวสุดๆ ข้าน้อยคารวะผู้อาวุโส ตามที่นายท่านคาดการณ์มีคนของแดนฉีเฉียวบางคนลักลอบออกจากแดนฉีเฉียว หากข่าวเรื่องอาณาจักรไท่ซู่รั่วไหลออกไป พวกเขาจะตรงดิ่งมาหาแดนฉีชาติของเราแน่ ในระหว่างที่ข้าเฝ้ามองดูอยู่นั้น ในที่สุดก็พบโอกาสและเข้าไปยับยั้งหนึ่งในนั้นไว้ จากการคาดการณ์ เขาน่าจะกำลังจะไปติดต่อกับใครสักคนในไม่ช้า แล้วสตรีผู้นี้ล่ะ อันที่จริงมีพวกเขาอยู่สองคน แต่ข้าปล่อยเจ้าบุรุษนั้นไป นางน่าจะเป็นสหายกับเขา เมื่อนางอยู่ในมือของข้า เจ้านั่นก็ไม่กล้าทำสิ่งใด เจ้าทำได้ดีมาก ไปพักได้ ปล่อยนางไว้ให้ข้า ขอรับ อืม พวกเจ้า ชั่วขณะต่อมา เจ้ายังอ่อนหัด ย่างก้าวเข้ามาอาณาเขตของผู้อื่นโดยไม่ระวังก็เป็นเช่นนี้แหละ ตอนนี้ทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้ว เหลือแค่รอโอกาสเท่านั้น ในหลุม ฮ่าฮ่าฮ่า ฮิฮิฮิฮ่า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  ปราณโลหะดึงดูดศักดิ์สิทธิ์ โอสถเปิดสวรรค์มหาศาล สมุนไพรศักดิ์สิทธิ์สามตน ผลแห่งโลกสิบหกผล นอกจากนี้ยังมีหยดวารีไท่อี้บริสุทธิ์ รากของต้นไม้แห่งโลก และก็ยังมีจูจิ่วอิน เมื่อคิดเช่นนี้แล้ว ในอาณาจักรไท่ซู่นั้น ข้าทำกำไรได้อย่างมหาศาลตลอดหลายปีที่ผ่านมา เขาโดนอะไรกระทบศีรษะหรือไงกัน ทำไมพวกแดงฉีชาติมันยังไม่มาอีก พวกเขาคงไม่ได้คิดจะอยู่ที่นี่ตลอดไปหรอกนะ นายท่าน เหมือนว่าผู้ที่มีค่ายกลเอกส่วนก็ยังคงหลอมรวมกับค่ายกลแดงฉีชาติอยู่ ข้าไม่สามารถหลอมรวมเพิ่มต่อได้ แล้วตอนนี้ได้ถึงไหนแล้ว เกือบเกือบห้าส่วนเจ้าค่ะ หากยังทำไม่ได้ก็วางมือก่อน ไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนอะไร รอไว้ออกจากที่แห่งนี้ได้เมื่อไหร่ค่อยว่ากันทีหลัง แดนฉีเฉียวถูกโจมตี เป็นฝีมือของอวี้ซิ่วซาน เป็นไปได้สูง เจ้าพวกแดนฉีเฉียว วันนี้ข้าจะมาเพื่อล้างบางพวกเจ้า รีบเปิดค่ายกลซะ ข้าอยากจะเล่นกับเจ้าเต็มทนแล้ว แดนฉีเฉียว ซิวซาน เจ้าบ้าไปแล้ว ตำหนักเฟยเหยียนของเจ้าไม่มีวันทำอะไรแดนฉีเฉียวของข้าได้หรอก ไปให้พ้นซะ มิเช่นนั้นอย่าหาว่าข้าใจร้าย เป็นปัญหาแล้วสิ แปลกมาก พลังค่ายกลของแดงฉีเฉียวลดลงอย่างรวดเร็วได้อย่างไร ข้าคิดว่าค่ายกลนี่น่าจะสามารถทนได้นานถึงสิบวันหรือครึ่งเดือน แต่นี่เหมือนว่ามันอยู่ได้ไม่ถึงห้าวันด้วยซ้ำ เร็วเช่นนั้นเชียว หรือว่าเทียนจิ้นต้องการลดการป้องกันของค่ายกลเมื่อแสดงจุดอ่อนให้ศัตรูเห็น ท่านหมายความว่าอย่างไร หากเป็นเช่นนั้นข้าเกรงว่าตำหนักเฟยเหยียนคงโชคไม่ดีแล้ว ทำไมเทียนจิ้นถึงกล้าที่จะตัดสินใจทำอะไรเสี่ยงๆเช่นนั้น เขาจะต้องร่วมมือกับกองกำลังของแดนฉีชาติแน่ๆ เมื่อเทียนจิ้นล่อคนของตำหนักเทียนเฟยเหยียนเข้าไป จะต้องถูกโจมตีโดยเจ้าไปซวนอย่างแน่นอน จริงด้วย หากพวกเขาร่วมพลังกัน ตำหนักเฟยเหยียนจะต่อกรได้อย่างไร นายท่าน แล้วเราจะทำอย่างไรกันต่อไปงั้นรึ พวกเราเหรอ ก็ซ่อนอยู่ในม่านเงา กินแตงโมและมองดูการแสดงเหล่านี้ ฮ่าฮ่า ข้าและนายท่านนั่งกินแตงโมพร้อมดูการแสดงช่างเป็นอะไรที่สะดวกสบายยิ่งนัก เมืองฉีเฉียว ฆ่ามัน พวกเจ้ามันโง่ที่ยอมปล่อยให้ข้าเข้ามาง่ายๆเช่นนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าต่างหากที่มันโง่ ผนึกวิญญาณ ผู้อาวุโสเจ้า ตอนนี้แหละ ใช่ ตอนนี้แหละ แดนฉีเฉียวเป็นสถานที่ที่ดี ข้าถูกชะตากับมันยิ่งนัก เอื้อ เจ้าไปส่วน เจ้า เจ้า จะต้องไม่ตายดี เจ้าไม่ต้องกังวลไป เทวียนจินตายแล้ว แดนฉีเฉียวตอนนี้ถูกยึดครองแล้ว พี่เจ้า ตอนนี้แดนฉีเฉียวถูกโค่นสำเร็จแล้ว หวังว่าพี่เจ้าจะทำตามที่ได้สัญญากันไว้ แน่นอนผลการเก็บเกี่ยวสิบปีของแดนฉีเฉียวจะเป็นของพี่วี่ไม่ต้องห่วง สองวันต่อมา นายท่านเราพบสิ่งนี้ในขณะที่แยกของที่ปล้นมาได้ พี่เจ้าข้าจำไม่ผิด สิ่งนี้คือค่ายกลของแดนฉีเฉียว ขอบคุณ ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าสมควรได้รับมันแล้ว จากนี้พวกเราเป็นสหายร่วมกัน หวังว่าพวกเราจะได้ช่วยเหลือกันอีกในอนาคต ข้าขอลาก่อน ความหิวกระหายของอี้ซิ่วซานนั้นมากเกินไป แม้แต่นักโทษที่ถูกกักขังก็เอาไป ไม่เหลือไว้ให้พวกเราแม้แต่เสี้ยวเดียว ตอนนี้พวกเราได้แดนฉีเฉียวมาครองแล้ว เจ้าจะไปกลัวอะไร ก็อย่างที่นายท่านกล่าว ในตอนแรกเรามาที่แดนฉีเฉียวเพื่อยืมกำลังในการค้นหาเจ้าหยางไค่ แต่ใครจะไปรู้ว่าจะได้อะไรเช่นนี้ แต่เจ้าเด็กนั่นเป็นคนของแม่นางหลานเกรงว่าคงจะไม่ง่าย ข้าจะสามารถบรรลุเขตแดนเปิดสวรรค์ลำดับหกในไม่ช้านี้ ก็อีกแค่สตรีคนเดียวจะไปกลัวอะไร ยิ่งไปกว่านั้น หากข้าสามารถหลอมรวมกับป้ายหยกนี่ได้สำเร็จ ข้าก็จะสามารถควบคุมค่ายกลที่ยิ่งใหญ่ของที่แห่งนี้ได้ ต่อให้นางจะมาถึง ข้าก็คิดว่านางไม่สามารถย่างกรายเข้ามาให้ได้ในที่แห่งนี้ วันนี้ข้าขอตัวไปเก็บตัวเพื่อหลอมรวมกับป้ายหยกนี่ก่อน ฝากเจ้าดูแลสิ่งต่างๆด้วย ทราบ ณ ที่ถ้ำ ในตอนแรกข้าคิดว่าตำหนักเฟยเหยียนยังไงก็ต้องเป็นฝ่ายพ่ายแพ้อย่างแน่นอน แต่กลับกลายเป็นว่าเจ้าเจ้าไปซวนมันเล่นลิ้นกับหักหลังแดนฉีเฉียวและไปร่วมมือกับศัตรูเสียก่อนอย่างนั้น แต่นี่ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีเช่นกัน เจ้ามั่นใจไหมว่าสามารถจัดการเจ้าไปซวนได้ แม้ว่าข้าและเขาจะมีเขตแดนเปิดสวรรค์ลำดับที่ห้าเหมือนกัน แต่ข้าได้หลอมรวมกับป้ายหยกค่ายกลนี้ไปห้าส่วนแล้ว หากข้ามีการช่วยเหลือจากค่ายกลนี่ ข้ามั่นใจว่าข้าสามารถตัดหัวเขาได้ภายในก้านธูปอย่างแน่นอน น่าเสียดายที่เรามีกันอยู่เพียงนิด พวกเราจะต้องหาวิธีตัดกำลังของพวกมันซะก่อน เย่ว์เหอ เจ้าพอจะสามารถใช้ค่ายกลตรวจหาตำแหน่งของเฉินเทียนเฟย เป่ยอวี้ซาน และคนอื่นๆ ได้หรือไม่ ข้าจะลองดู มีคนหนึ่งอยู่ในอาณาเขตจิตวิญญาณธาตุน้ำ สองคนอยู่อาณาเขตจิตวิญญาณธาตุไฟ และอีกสองคนอยู่ในเขตจิตวิญญาณธาตุดิน มีอยู่สองคนที่มีลมหายใจที่คล้ายคลึงกันมาก และยังมีคลื่นจิตวิญญาณที่เหมือนกันอีก น่าจะเป็นพี่น้องอู่หยาง พี่น้องอู่หยางนั้นเชี่ยวชาญแค่วิชาแบบผสมผสาน และพลังในการต่อสู้ของพวกเขาด้อยกว่าคนอื่นๆ ในแดนสีชาดมาก แต่เมื่อพวกเขาร่วมมือกันแล้ว ยากที่จะจัดการได้ หากสามารถจัดการพวกเขาออกไปได้ก่อนพลังของแดนสีชาดจะลดลงไปอย่างมากมหาศาล งั้นก็เริ่มที่พวกเขาทั้งสอง หน้ากากเจ็ดใบหน้างั้นรึ นางให้กับท่านมางั้นเหรอ หากว่ามีโอกาสข้าจะพาเจ้าไปพบกับนายหญิงและไปสารภาพผิดกับนาง ข้าได้ทำสิ่งที่ผิดพลาดครั้งใหญ่ไป เกรงว่าพี่หลานคงจะไม่ยกโทษให้ แม้ว่าจะถูกนางฆ่า นั้นก็สมควรแล้ว เฮ้อ ไปกันเถอะ อาณาเขตจิตวิญญาณธาตุดิน ผู้อาวุโสทั้งสอง ท่านเฉินฝากให้ข้านำสารมาส่ง โปรดรับไว้ด้วยขอรับ ไอ้อ้วนนั่นมันมีปัญหาอะไรกัน ตายซะ บ้าเอ๊ย จบแค่นี้แหละ เป็นธรรมดาที่จะต้องจัดการตัวที่อ่อนเสียก่อน ต่อไปที่อาณาเขตจิตวิญญาณธาตุน้ำ มีผู้ดำรงอยู่ลำพัง ที่นั่นจะเป็นเป้าหมายต่อไป อาณาเขตจิตวิญญาณธาตุน้ำ ไม่คิดว่าจะสามารถจัดการได้ง่ายขนาดนี้ ตอนนี้เหลือแค่คนที่อยู่อาณาเขตจิตวิญญาณธาตุไฟ คนที่อยู่อาณาเขตจิตวิญญาณธาตุไฟน่าจะเป็นเฉินเทียนเฟยกับเป่ยอวี้ซาน และเจ้าเฉินเทียนเฟยมันมากวิธีการ เกรงว่ามันคงจะรับมือได้ไม่ง่าย อาณาเขตจิตวิญญาณธาตุไฟ ฮ่าฮ่าฮ่า ผลจิตวิญญาณเหล่านี้ จากนี้จะเป็นอุตสาหกรรมของแดนสีชาติ หัวหน้าตระกูลเฉิน หัวหน้าตระกูลเป่ย หัวหน้าตระกูลอู่หยาง ติดต่อมาขอรับ เจ้าเป็นคนของอู่หยางงั้นรึ มีคนของแดนสีชาดอยู่สามพันส สามร้อยห้าสิบเอ็ด คนที่อยู่ภายใต้แดนฉีชาติ ชื่อเสียงเรียงนามของแต่ละคนข้ารู้หมด แต่เจ้าเป็นใคร ทำไมข้าไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อนเลย ข้าน้อยคงไม่มีวาสนามากพอที่จะอยู่ในสายตาของหัวหน้าตระกูลเฉิน สมกับเป็นเจ้าอ้วนจริงๆ นี่มันจำคนทั้งสามพันกว่าคนได้หมดเลยเหรอ ข้าไม่อยากจะเชื่อเลย พี่น้องตระกูลอู่หยางกับแม่นางฉินเหมือนว่าโชคไม่ดีแล้วล่ะ เจ้าอ้วนเจ้ากล่าวอะไรไร้สาระ นั่นสิขอรับ หัวหน้าตระกูลเฉินกล่าวอะไร หัวหน้าตระกูลอู่หยาง ตอนนี้พวกเขาตรวจสอบอาณาเขตจิตวิญญาณธาตุดินอยู่ หากเป็นเรื่องนั้นข้าได้ติดต่อกับเขาไปอย่างลับๆแล้ว แต่มันไม่มีการตอบกลับมา เจ้าเป็นใครกันแน่ พี่เฉิน เจ้านี่มันชาญฉลาดจริงๆ ข้าขอชื่นชม หยางไค่ ที่ข้าหาเจ้าไม่เจอ ปรากฏว่าเจ้ามาอยู่ที่นี่เอง ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่สนใจเจ้าแล้ว แต่เหมือนว่าเจ้าจะมองไม่เห็นทางสวรรค์แล้วพลัดหลงมาประตูนรกแทน ข้าอยากจะลองไปนรกสักครั้งเหลือเกิน ไม่รู้ว่าข้าจะต้องไปหรือใครจะต้องไปกันแน่ เฮ้ย เปิดค่ายกล เฉินเทียนเฟย ตายซะ แย่แล้ว เย่ว์เหอ เจ้ามันน่าทึ่งจริงๆ เจ้าก็ไม่เลวเช่นกัน ระหว่างพวกเราพลังมันห่างกันเกินไป แทนที่จะมาสู้กันแบบนี้ ทำไมไม่มาหาทางเจรจากันดีกว่าล่ะ เจ้าต้องการที่จะกล่าวสิ่งใด แทนที่จะติดตามเจ้าสวะหยางไค่ ทำไมไม่ติดตามข้าแทนซะล่ะ หากว่าเจ้ามาอยู่กับข้า ข้าสาบานเลยว่าแดนสีชาติของข้าจะจะปฏิบัติกับเจ้าเป็นอย่างดี นายท่านเขาต้องการให้เรายอมจำนนต่อเขา บอกกลับไปสิว่ากลับไปนอนฝันเอาเสียเถอะ ฝ่ายเจ้าต่างหากที่จะต้องยอมจำนนต่อข้า หากไม่ยอมเจ้าน่าจะรู้แล้วว่าสถานการณ์ของอู่หยางและแม่นางฉินเป็นอย่างไร และนั่นก็จะเกิดขึ้นกับพวกเจ้าเช่นเดียวกัน หากนายท่านว่าอย่างไรข้าก็ว่าอย่างนั้น เจ้าเด็กเมื่อวานซืนกล้าดีนักนะ เจ้ามันเดรัจฉานจัดการมัน เจ้าคิดว่ามีแค่เจ้าหรือที่สามารถใช้ค่ายกลได้ เจ้า เจ้าสามารถควบคุมค่ายกลแดงสีเขียวได้อย่างไร ให้ตายเถอะทำไมนางนี่มันถึงสามารถควบคุมค่ายกลแดงสีเขียวได้ดีกว่าข้า เจ้าโจรชั่วตายซะเถอะ เจ้านั่นพลังของมันคาดเดายากเกินไป อย่าเข้าไปปะทะเด็ดขาด นางแพทย์สยาตายซะเถอะ แย่แล้วข้าไม่สามารถใช้พลังของตัวเองได้ นายท่านและเทียนเฟยติดอยู่ในหมอกนั่น พวกเขาไม่สามารถปกป้องตัวเองได้ พวกเขาจะต้องได้รับการช่วยเหลือจากข้า เจ้าบังคับข้าเองนะ ว้า ระวัง
บ้าเอ๊ย กระบี่ที่ฟันเข้าไปหักและพลังสะท้อนกลับ
ผู้ที่มันกล้ามาอวดดีกับข้า จุดจบของมันคือความตาย
ระวัง
ฮะ นี่มัน เผ่ามังกร